ปัญหาของมายวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของริ้วรอยแล้วก็กรามค่ะ กรามที่ไม่ลงสักทีริ้วรอยนี่คือก็จะมากขึ้นตามอายุของเราค่ะ วันนี้นะคะ ต้องมาปรึกษาคุณหมอซุนค่ะ ว่าจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
I ran through every single zip code.
สวัสดีค่ะมายนะคะ ตอนนี้อาชีพก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วก็นางแบบค่ะ ก็ติดตามผลงานของมายได้นะคะ ที่ IG smile_wingwing ค่ะ
It all falls down, whether it all falls through. I know that you'll be waiting there
ด้วยอาชีพของมายนะคะ ที่เป็นนักแสดงอิสระแล้วก็นางแบบนะคะ ที่ต้องเจอแสงไฟแล้วก็อยู่หน้ากล้องทุกวันทุกวันเลยนะคะ ก็เกิดปัญหาการที่เรารู้สึกว่าหน้าเราใหญ่ขึ้นหรือเปล่ากรามเราทำไมมันไม่ลงสักที แล้วก็ริ้วรอยค่ะ ที่มันมาพร้อมกับอายุของเราที่มากขึ้น ก็คือรู้สึกว่าไม่ได้แล้วถามเพื่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยแกแบบทำไมหน้าแกออกกล้องแล้วมันยังดูแบบเป๊ะอยู่เลยอะ่ะก็เลยลองถามดูค่ะว่าไปปรึกษาคุณหมอที่ไหนมาหรอทำสวยที่ไหนมาหรอถึงได้เป๊ะไม่มีกังวลเลย เพื่อนก็เลยแนะนำที่นี่ค่ะ Patrawut Clinic ค่ะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าคุณหมอเก่งมาก คุณหมอวิเคราะห์ใบหน้าได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็เป๊ะมากค่ะ ก็เลยตามเพื่อนมาที่นี่ค่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณหมอก็แนะนำให้มายนะคะ โบท็อกตรงริ้วรอยนะคะ ที่มันเป็นริ้วรอยตรงช่วงหน้าผากนะคะ ที่เกิดจากอายุที่เรามากขึ้นนะคะ แล้วก็โบท็อกกรามค่ะ แต่คุณหมอแนะนำว่าเอาลงนิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหน้าตอบไปคือคุณหมอแบบพูดอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะว่าทำตรงนี้แค่นี้ตรงไหนแค่ไหนพอนะคะ ค่ะหลังจากที่มายได้ฉีดโบท็อกนะคะก็ทั้งริ้วรอยบนหน้าผากตรงหางตานะคะ แล้วก็โบท็อกกรามนะคะอยากบอกว่าคุณหมอมือเบามากมาสามารถฉีดแค่ประคบเย็นได้เลย คือแบบไม่เจ็บเลย แต่ว่าอาจจะมีกังวลนิดหน่อย แต่ว่าพอคุณหมอพูดให้รู้สึกว่าใจเย็นค่อยๆฉีด รู้สึกว่าง่ายมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะหน้าเล็กลงแล้วก็สวยเป๊ะปังอย่างนี้นะคะ ก็มาแนะนำที่นี่เลยค่ะ Patrawut Clinic นะคะรัชดาซอย 7 ค่ะ มีที่จอดรถด้วยนะ
Oh, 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 oh.